เอาละครับท่านผู้ชม สวัสดีครับอยู่กับผมเล็กคือวันนี้ผมก็จะมาเกรียนคนนะครับ <laughs> ในการ ปลอมเป็น Albedo นะครับผม <laughs> จัดการเจ้าพวกเสรอนะครับ พวกอัปลักษณ์นะฮะนี่เจอแล้วหนึ่งเจอเหยื่อแล้วหนึ่ง ปึ้งแปลงร่างเป็น ultimate โอ้โหเปิด skill มาแต่ไกล Ultimate Swarm Fire เอ้ยนี่โดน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 เป็นไง เป็นไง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 โดนไหมล่ะโดนไหมล่ะหนีหนีหนีหายไปดิ <laughs> แกมันก็แค่ เจ้าหมาพันธุ์สายพันธุ์เอเลี่ยนหมาสุดสุดจะอ่อนดอย <laughs> ไปกลับร่างเดิมแป๊บ <coughs> อ้าวชุดหาย โอ้เซ็งเป็ดไม่เป็นไร ไม่ต้องมีชุดก็ได้ แค่นี้ก็เฟี้ยวได้แล้ว <laughs> นาฬิกาแดงแป๊ดอย่างเท่ พี่มันโคตรเท่อะครับ นะฮะ ไปเราไปลุยต่อ ไอ้พวกนั้นมันจะน่าจะต้องอยู่ในเมืองแน่นอน รีบพูดเป็นอะไรเพื่อนUltimate Swarm Fire ไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็น Ultimate Echo Echo แล้วกันนะ ฉันจะจัดการพวกแกให้สิ้นซาก ใครที่คิดมาขวาง การเป็นสุดยอด สายพันธุ์เอเลี่ยนอย่างฉัน มันจะต้องโดน โอ้แล้วโผบักอะไรเนี่ย พลังเวอร์วังมากแปลงร่าง Ultimate Echo Echo ไปเลย นี่ดู แปลงร่างซะถ้าไม่อยากตาย แปลงร่างเดี๋ยวนี้ นายไม่มีออเมติกงั้นเลย นายก็มีนี่นั่นหายไปซะ ขี้แตก นี่ไม่ใช่การ toxic แต่นี่เป็นการเอาชีวิตรอด ถ้าจัดการฉันได้แล้วก็โอ้ยเจอละฉันเจอละ Cannonball อะ Cannonball งั้นเหรอโอ้ยเร็วด้วยนะโอ้ยเร็วซะด้วยเร็วซะด้วย เร็วเร็วไปไหนเร็วไปไหนเร็วไปไหน โอ้ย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 ป้าป้าป้า เร็วจัดเร็วจัดเอาแล้วไปทำอะไรเขานี่ตายไปซะ เอ็กซ์เลเรตอย่างนั้นเหรอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่ไงโดนโดนไปดิโดนไปดิ skill skill โดนป่ะ อ้าวไม่โดน เอาหายเอานี่ไงอุ้ย นี่โอ้โห อะไรอะไรทำอะไรครับทำอะไรครับ ทำอะไรทำอะไร ทำอะไรเนี่ยทำอะไร ทำอะไรเล่าเฮ้ยเฮ้ยไม่มันใช้ skill ไม่ได้ อ๋อบินจะใช้ skill ไม่ได้เหรอนี่ไง โอ้ยโอ้ย มานี่ Cannonball ไปไหนโอ้โหหยุดหยุดไม่อยู่เลยจริงๆคนนี้ โอ้ยโอ้ยโดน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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาไงไงโอ้พลังพลัง โอ้โหเฮ้ยโดนแล้วครับผมโดนละ เอ้ยออนิทิจะหมดออนิทิจะหมดเวลา ไม่ใช้ skill 4ไม่ได้ยากจัง หลบมันหลบเก่งจริงไปละสู้ยากเกิน เจ้าแคนนอนบอลนี่มันสู้ยากจริงนะ กลับร่างก่อน ชิบหายแล้วตอนกลับร่างเนี่ยแหละอันตรายสุดแล้ว เฮ้ย มีใครคิดจะเฟี้ยวไหม เดี๋ยวก่อนเถอะเดี๋ยวก่อนให้เจอฉันในร่าง <laughs> Ultimate Humungousaur แล้วพวกแกจะรู้สึก พวกเสรอ พวกแกมันอัปลักษณ์รูปร่างนี้ฉันไม่อยากได้เลยมันนั่นมากับดินเอของออมิทิก กลายเป็นร่างแกซะได้เบนเทนนิสัน ใครเลื่อนนาฬิกา เฮ้ยใครบินมา ห้าว้าวอุ้ย ultimate วะน่ะ เราลองกันสักตั้งไหม นายน่ะ ลองกับฉันไหมเพื่อน วันนี้ฉันมาเกรียนโดยเฉพาะเลยนะ เอาตัวที่บินได้แล้วกัน เอ้ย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  Ultimate Big Shield ไหม ไปแล้วก็แปลงร่างเป็น Ultimate Big Shield กันเลย กลางปีกบิน บินตามไปเลยครับ บินตามไปเลย เจ้าหมอนั่นไปไหนตัวอะไรครับน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบินไปแล้วบินไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรวะน่ะอ๋อยาน นี่อัปเกรดเหรอบูมอุ้ยอุ้ยไม่โดนไม่โดน เอ้ยเอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันรู้ตัวรู้ตัว รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้วโอ้ยโอ้ยบินบินบินหนีไปแล้วไป เอาโหแหลกแหลกเลย เจ้าพวกนี้มัน หนีแล้วนะฮะสู้ยากเกิน ไป ดูเหมือนว่า Ultimate Big Shield นี่จะ ไม่ค่อยถนัดเรื่องการไฟเท่าไหร่หรือว่าผมหรือเป็นผมเองที่ผมไม่ค่อยถนัดในการไฟ หรืออย่างไร นะครับไปแล้วนี่เราก็ระเบิดคนไปเลยเป็นไง หายไปกับตา เฮ้ยนี่มัน พระสุโลนี่หว่า ชิบหายแล้วคนไทยแน่เลยนะ ใช่ไหมใช่คนไทยใช่ไหม เฮ้ยแล้วไม่ตายน่ะ โอ้โหนี่มัน แต่งตัวเป็นพระสุโร เฮ้ยจะแปลงร่างแล้วจะแปลงร่างแล้วพระซูโรจะแปลงร่าง เฮ้ยเฮ้ยโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Albedo โดนเล่น Albedo นะครับ แปลงร่างไปที่บานไปแล้วบินหนีไปแล้ว โอ้ย ไม่มีใครเฟี้ยวเลย เมื่อกี้ก็เกือบตายแล้วนะถ้าผมโดนซัดนี่ก็คือแบบ นอนลงไปนอน ลงไปนอนแบบโดนกับพื้นกระทืบโดนกระทืบ ตัวอะไรดีนะ เอาเป็น Ultimate Group แล้วกัน Ultimate Group นี่ตัวแดงเถือกเป็นไง ไปแล้วก็บินไปเลย Ultimate Group มีคนมาอีกแล้วนี่ครับดูฝนกด damage นี่ damage ฝนกดก็ประมาณลดประมาณ 3-4 ทีนะฮะเป็นไง เก่งจริงๆเลยคนร่างปกติเนี่ย ไอคนที่มันไม่ใช่ร่างปกติเอเลี่ยนน่ะมันก็บินหนีมันก็บินไปหมดเลยไง แบบจะ fight กันทักทีแล้วก็แบบ หายากเกินคน สงสัยผมว่าหรือว่าเพื่อนๆอยากจะ fight กับผมอะฮะ <laughs> โคตรเกรียนนะอันนั้นอะ จะ fight กันแล้วอะจะ fight กับคนดูแล้วครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมมันจะดูแบบว่าเอื่อยๆไปหน่อยนะมันไม่มีอะไรจะพูดเพราะไม่รู้จะซัดใครไม่เลยไม่มีอะไรจะพูดนะฮะ โอเคคลิปนี้ประมาณเท่านี้นี่มา กรุ๊ปร่างแดงเถือก ถ้าอยากให้มี EP เกรียน EP 2 ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผม ผมก็จะมาเกรียนคนนะ จะดูได้ดู damage ด้วยดู skill อะไรพวกเนี้ย คลิปนี้ประมาณเท่านี้นะครับผมจะยาวไปละ ไปละจ้า